ดวงของชาวราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม ดวงประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมเป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์ต้องใช้สติและความรับผิดชอบในทุกเรื่อง ทั้งการงาน การเงิน และความสัมพันธ์ แต่ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่มีพลังงานของความก้าวหน้า และโอกาสใหม่ๆเข้ามา ถ้ารู้จักวางแผนจะผ่านอุปสรรคไปได้ การเงิน การเงินยังหมุนเวียนได้ดีจากน้ำพักน้ำแรง มีรายรับจากงานหรือธุรกิจที่ทำอยู่ มีเกณฑ์ได้โอกาสใหม่ๆ ความผิดหวังหรือสูญเสียเล็กน้อย เช่น ของหาย จ่ายเกินจำเป็น หรือการลงทุนที่ไม่ได้กำไรตามคาด การงาน งานค่อนข้างเหนื่อย ต้องพิสูจน์ตัวเอง แต่จะได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่ หรือหัวหน้า มีการร่วมมือกับทีมเวิร์กหรือโปรเจกต์ใหม่ ทำให้งานก้าวหน้า ไพ่เตือนว่า อย่ารับผิดชอบทุกอย่างไว้คนเดียว ควรขอความช่วยเหลือ ความรัก คนโสด มีเกณฑ์พบเจอคนที่จริงใจ หรือมีคนเข้ามาในเชิงจริงจัง ไม่ใช่แค่เล่นๆ คนมีคู่ ความรักมั่นคง ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัว มีเกณฑ์การพัฒนา ไปสู่ความสัมพันธ์ที่ผูกพันมากขึ้น บางคนอาจเกี่ยวข้องกับการมั่นหมายหรือแต่งงาน แต่ต้องระวัง ความน้อยใจ หรือการมองเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ สุขภาพ ไพ่สื่อถึงความเหนื่อยล้า ปวดเมื่อย ร่างกายอ่อนแรงจากการทำงานหนัก ระวังอาการปวดหลัง ไหล่ หรือปัญหาการพักผ่อนไม่เพียงพอ โชคลาภ มีเกณฑ์ได้โชคเล็กๆ จากคนใกล้ตัว หรือผู้ใหญ่ที่เอ็นดู สื่อถึงโชคแบบฉับพลัน เช่น ได้ของขวัญ ได้เงินกระทันหัน เลขนำโชค หนึ่ง สี่ เจ็ด สิบ สิบเก้า อนาคต ไพ่บ่งบอกว่า แม้มีอุปสรรคหนัก Ten of Wands แต่ชาวสิงห์จะมีคนช่วยสนับสนุน Bergrian Essence สุดท้ายจะก้าวไปข้างหน้าได้ สื่อถึงความสำเร็จด้านการงาน และความมั่นคงทางการเงินในระยะต่อไป สิ่งที่ต้องระวัง อย่าทำงานเกินกำลัง รับผิดชอบเกินไปจนเสียสุขภาพ ระวังการใช้เงินเกินความจำเป็น หรือเสียเงินเพราะความไว้ใจ ระวังอารมณ์น้อยใจ หรือผิดหวังเล็กน้อยในความรัก สรุป ดวงของชาวราศีสิงห์เป็นช่วงเวลาที่ หนัก แต่สำเร็จ ถึก งานเหนื่อย แต่ได้ผลลัพธ์ดี การเงินยังมั่นคง ความรักอบอุ่นแต่ต้องสื่อสารกันดีๆ สุขภาพ อย่าหักโหมเกินไป และมีโอกาสโชคลาภเล็กๆ จากคนรอบตัว ถ้าคุณต้องการคำแนะนำแบบเจาะลึกกว่านี้ ทักมาดูดวงส่วนตัว กับอาจารย์ทิพย์ดูไพ่ยิปซีได้เลยนะคะ